สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นบันทึกการเทรดประจำวันศุกร์ที่ สอง เดือน สิบ นะคะสำหรับตลาด tfex ในวันนี้นะคะ ก็กลับมาแดงอีกครั้งหลังจากที่เมื่อวานเป็นเขียวประเดิมวันแรกของเดือนได้แค่วันเดียวเท่านั้นเอง วันนี้ก็ยังไปไม่ถึงเป้าหมายนะคะ กลับมาลงต่อแล้วก็โลต่ำกว่าเดิมด้วย เราก็ลองมาติดตามกันดูนะคะ ว่าเมื่อมันไม่ไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ผิดแผนของเราแล้วเราจะต้องทำยังไงดี action ยังไงต่อไปนะคะ และสำหรับคนที่เทรดทองคำในค่ำคืนนี้นะคะ ประมาณ สองทุ่มครึ่งเวลาไทยน่าจะใช่นะคะ มีข่าวสำคัญของทาง ยู เอส นะคะ ซึ่งน่าจะทำให้เกิดความผันผวนในตลาดทองคำ ยังไงก็วางแผนเทรดกันดีๆ แล้วก็ระมัดระวังความผันผวนด้วยนะคะตอนนี้นะคะก็เหลือเวลาอีก สอง นาทีค่ะ ตอนนี้ สี่โมงห้าสิบสาม แล้ว วันนี้มาช้าไปนิดนึงนะคะ ก็มา confirm กันดีกว่าว่าตลาดเป็นยังไงบ้างวันนี้ set ห้าสิบ วันนี้แดงนะคะ เอ่อ ปิดแดงไว้ที่ เจ็ดเจ็ดเจ็ดจุดสามหนึ่ง โอ้โห ตองเจ็ดเลยนะคะ ส่วนตัว tfex นะ ซีรีส์ แซด ยี่สิบ นะคะ อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวขอขยายฟอนต์นิดนึงนะคะ ช่วงนี้สายตาไม่ค่อยจะดีแล้ว เอ่อ แว่นไม่ได้เอามากลับไปอีกทีนึงนี่คงคง เอ่อ สายตาไม่รู้เป็นยังไงบ้างแล้วนะ โอเคค่ะ ได้ละ ฟอนต์ขยายแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดเจ็ดหก นะคะ ประมาณ เจ็ดเจ็ดหก ก็ห่างกับตัว spot นะ set ห้าสิบ spot อยู่ประมาณจุดกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ วันนี้นะ ราคาเป็นยังไงเอ่ย มาดูกันก่อน สรุปก่อน <laughs> ใน day นะคะ แท่ง day ทางซ้ายก็จะเห็นว่ามันทำ low ต่ำลงมาใช่ไหม เทียบกับเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้หลุดกรอบมาแล้วที่เราบอกใช่ไหมคะ แต่ว่ามีแรงสวนกลับไปนะ แต่ว่าแท่งสวนกลับไปก็อย่างที่บอก ถ้าเราซูมลงมาดูตอนที่ใน หกสิบ นาทีนะคะ แท่ง หกสิบ นาทีตรงกลางนี้ที่บอกว่ามันเหมือนพยายามจะขึ้น แต่ทุกครั้งที่ขึ้นเนี่ย เนี่ยเห็นไหมว่ามันโดนกดลงมาตลอด ก็มันเป็นหางหางลงมาอย่างนี้นะคะ และถ้าดูใน time frame สิบห้า นาที เมื่อวานก็ mention ไปแล้วบอกไปแล้วว่า เออ มันอยู่ที่แนว moving average เหมือนมันติดติดอยู่นะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันจะโดนกดไหมนะคะ ก็เลยมันก็โดนกดจริงๆด้วย พอมาวันนี้มันเปิด gap ลงมานะคะ จากแนวที่ปิดไปเมื่อวานนะ วันนี้เปิด gap ลงมาที่จุดนี้ค่ะ ซึ่งเป็นจุด high ของวันนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดแปดสอง นะคะ เจ็ดแปดสอง เสร็จแล้วเนี่ยโรยตัวลงมา แล้วก็ทำขึ้นไป ไป test แนว เอ่อ low ของมันและ week นะคะ ตรงนี้เสร็จแล้วลงต่อมาทำ low อยู่ที่ เจ็ดเจ็ดศูนย์จุดสาม นะคะ ก็เอ่อแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาในช่วงท้ายตลาดเนี่ยช่วงท้ายตลาดก็มีแรงขึ้นมาหน่อยแต่ก็ไม่เยอะนะคะถ้าเทียบโซนดูแล้วเนี่ยที่มันขึ้นมาเราจะเห็นว่ามันเหมือนมา test ตรงแนวนี้ซะด้วยซ้ำนะคะเนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันถ้าเรามองออกเนี่ยมันจะเห็นว่าตรงนี้เป็นจุดปักหมุดสองอันเป็น low เดิมที่เคยปักเอาไว้นะคะใน time frame สิบห้า ก็เป็นสองก้อนเป็นไปได้ว่าตรงนี้ก็แค่เป็นการ retest ขึ้นมาปกติและวันเดี๋ยววันจันทร์หน้าเปิดมามันอาจจะลงต่อก็ได้เพราะว่ามันเป็นเทรนลงอยู่ชัดเจนนะคะ กรอบการวิ่งจากตะกี้นี้ที่บอกว่า high ไปอยู่ที่เจ็ดแปดสอง low อยู่ที่ เจ็ดเจ็ดศูนย์จุดสาม ก็ประมาณ สิบกว่าจุด สิบสอง จุดได้นะคะโดยเฉลี่ยก็ถือว่าเป็นปกติของช่วงนี้มันจะประมาณ สิบกว่าจุด สิบกว่าจุดนะคะ ทำให้การวิ่งวันนี้เนี่ย เมื่อวานนี้ที่เรามี long อยู่ในพอร์ตใช่ไหมคะ ก็และเรายังไม่ได้ปิดไปเพราะว่ามันยังไม่ถึงเป้าหมายและสัญญาณ indicator ยังไม่บอกให้ปิดนะคะแล้วก็ด้วยว่าเราเห็น divergence อะไรนั้นนี้แต่เอาเป็นว่าสัญญาณหลักตามที่เราเข้าอ่ะยังไม่ได้บอกให้ปิดนะคะยังไม่มีสัญญาณให้ปิดก็เลยถือไปค่ะ เสร็จแล้วพอมาวันนี้มันกลับลงมาทำยังไงล่ะ ก็ไม่ทำยังไงนะคะ มันก็ต้องถือต่อไปเพราะว่าเราเทรดคู่กับออปชันแล้วแล้วมันก็เป็นการ ไม่มีการปิดขาดทุนไปนะคะก็ถือค้างอยู่ในพอร์ตคู่กับออปชันเพราะเราได้ล็อกการันตี stop loss ไปแล้วค่ะใช้ออปชันเป็นตัวการันตี stop loss นะคะ ตอนนี้ถ้า loop นี้ผิดนะคะเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวที่จะต้อง action ใน step ต่อไปหรือว่า loop ต่อไป ไม้นี้ที่ผิดเนี่ยทำไมตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรถ้ามันลงมาแล้วนะคะก็เพราะว่า มันยังไม่ได้ยังไม่ถึงจุดที่จะต้อง action ถัดไป ยังไม่ถึงจุดยังไม่ถึงโซนเพราะอะไรคะเพราะว่า มันยังอยู่ใกล้ๆกันนะคะโซนที่เปิดเนี่ยมันอยู่แถวเจ็ดแปดศูนย์ตอนนี้มันอยู่แค่เจ็ดเจ็ดหกเองมันห่างกันแค่สี่จุด โซนนี้ยังไม่ควรจะเปิดและเรายังไม่ควรจะรีบร้อนเปิดนะคะเดี๋ยวตอนนี้ต้องพยายามตั้งสติดีๆไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราทำข้อผิดพลาดอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยจากที่เราเคยได้เรียนรู้มาในสองซีรีส์ที่ผ่านมาบางทีข้อผิดพลาดที่เราทำไปโดยที่ มือซนบ้างอะไรแบบคิดพลาดไปบ้างโอ้โหมันต้องค้างอยู่ในพอร์ตแล้วแล้วเราทำให้เราเนี่ยมาแก้ยากนะคะแล้วก็ทำให้ มันมัน action ได้แหละแต่มันยากขึ้นเท่านั้นนะคะ แทนที่จะทำกำไรหรือว่าเก็บค่า cover option ได้เร็วกว่านั้นเนี่ยมันก็ทำให้มันยากขึ้น ก็เลยตอนนี้เนี่ยถามว่าเออเราทำอะไรไปยังยังไม่ทำนะคะก็ต้องรอรอต่อไปก่อนค่ะตอนนี้ยังถือว่าอยู่ในโซนเดิมและโซนเดิมเนี้ย เราได้ส่งนายทหารของเราลงไปแล้วกองกำลังของเราลงไปแล้วเขาทำหน้าที่ของเขาอยู่ก็ปล่อยให้เขาทำไปนะคะจนกว่าเดี๋ยวให้เวลาเขาหน่อยนะคะว่ามันมีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นมาอีกไหมหรือถ้าราคาเปลี่ยนโซนเดี๋ยวเราก็ค่อย action ใน step ต่อไปค่ะ อ๋อ ตอนนี้ปิดแล้วนะคะ สี่โมงห้าสิบแปด แล้ว confirm ราคาปิดก่อนค่ะ วิ่งนิ่งๆเลยไม่วิ่งแล้ว อยู่ที่ เจ็ดเจ็ดหกจุดหนึ่ง นะคะสำหรับซีรีส์ แซด ยี่สิบ ในวันนี้ ก็ห่างกันอยู่ประมาณจุดเดียวเท่านั้นค่ะ ก็อธิบายไปแล้วนะคะสำหรับพอร์ตของเราว่าตอนนี้ทำไมยังไม่ action แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ มีคำถามเข้ามาว่า เอ่อ ทำไมจากใน Facebook นะคะ อันนี้เป็นคำถามที่ใน Facebook Page ว่าทำไมถึงได้ตัดสินใจ long เข้าไปนะคะ ทั้งๆที่มันเป็นเทรนด์ลงอยู่ แล้วทำไมเราถึงต้องไปสวนเทรนด์ถึงแม้ว่ามีออปชันอยู่แล้วนะคะ ก็ได้ตอบไปใน Facebook ทีนี้เผื่อใครไม่ได้ไปเป็นแฟนใน Facebook นะคะ ก็ ย้ำอีกทีว่าที่ได้เปิด long เพราะว่ามันเป็นสัญญาณตามระบบ คือระบบตอนนั้นน่ะมันบอกให้ long เราก็ long ไปนะคะ โดยที่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็แค่ทำตามระบบเท่านั้นเอง ถ้าสัญญาณตอนนั้น บอกให้ short เราก็คงจะ short แต่ตอนนั้นเนี่ยมันยากที่จะบอกให้ short นะคะ เพราะว่าคือมันลงมาแล้วนะ ชุด ชุดขาลงเนี่ยมันลงมาแล้ว มันก็อาจจะมีรอบที่มันขึ้นบ้าง มันก็เลยเกิดสัญญาณให้เรา long ชุดตรงนี้ไปนะคะ ถามว่าขึ้นไหม มันขึ้น แต่ว่า มันขึ้นแค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ลงต่อ มันก็เลยเป็นแบบสัญญาณหลอก หรือว่าสัญญาณที่แบบกินไม่เต็ม เพราะว่าเรา มันยังไม่ไปถึงสัญญาณให้เราปิดนะคะ แล้วมันก็ลงมาต่อ แต่ทีนี้เราก็มีการจัดการตรงนั้นไปแล้ว แต่อันนี้ก็เป็นคำตอบค่ะ ก็คือที่กล้าเปิดเพราะว่ามันมีเราได้ทำตามระบบ ถือว่าตรงนั้นโอเค และอันที่สองก็คือว่า เราได้เทรดกับคู่กับออปชั่น ก็เลยไม่กลัวที่ว่าจะต้องผิดทางนะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าเราจะรอให้เปิด short รอได้ ก็อาจจะต้องรอมันเด้งไปก่อน แล้วว่ารอว่าให้มันมีสัญญาณ short มาอีกทีนึง ก็อาจจะเปิด short แต่ทีเนี้ยตอนนั้นพอดีสัญญาณ long มันมาก่อนนะคะ ก็เลยเปิด long เข้าไปค่ะ ก็เป็นไปตามนี้นะคะ หวังว่าจะเข้าใจกันมากขึ้น และมีคำถามสั้นๆอีกอันนึงที่ท่านผู้ชมถามมานะคะว่า ไอ้ตรงตัวเลขสรุป ทางด้านซ้ายเอามันออกยังไง ทีนี้ตอบไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าเข้าใจถูกถูกต้องตรงกันหรือเปล่า คือเข้าใจว่าตัวเลขสรุปคือตรงนี้นะคะ ใช่ใช่กล่องตรงนี้หรือเปล่า เนี่ยที่มันขึ้นเป็นตัวเลขสรุปสรุปนะคะ มันก็จะเกะกะตาหน่อยนะคะ ตัวนี้ ถ้า อยากจะเอามันออก เพราะว่ามันคอยลกหูลกตานะคะ มันเราไม่ได้ต้องการจะดูตัวเลขอันนี้ตลอด อยากจะเห็นกราฟมากกว่า เอามันออกตรงนี้นะคะ คลิกเนี่ยเนี่ยตรง point line เนี้ยค่ะ มันก็จะออกไป นะคะ เนี่ยออกเห็นไหม ถ้าจะเอาเข้ามาก็คลิกอีกทีหนึ่ง ตัวนี้มันสามารถบางทีบอก มันจะบอกพวกค่าต่างๆ ตรงนี้ก็บอกแท่งเทียน moving average เท่าไหร่ ส่วน box อันนี้กล่องนี้ก็จะบอกค่าของใน panel อันนี้ก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ อันนี้บอกค่าของ อาร์ เอส ไอ นะคะ ซึ่งเราสามารถใช้ปุ่มขยับซ้ายขวาได้นะ เนี่ย ขยับไปมันก็จะบอกค่าเปลี่ยนไปทีละแท่งทีละแท่งค่ะ อันนี้ปกตินะคะที่จี้ใช้นะ จะใช้เวลาดู แมค ดี ค่ะ เพราะบางทีอ่ะ แมค ดี ตอนที่ช่วงมันจะตัดกันนะคะ มันดูยากนิดนึงนะคะ มันแบบบางทีมองด้วยตาเปล่าแล้วมันมองไม่ค่อยเห็น ที่ทำก็แบบบางทีต้องไปขยายมันขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเนี่ยแล้วเลื่อนขึ้นมาว่า เอ้ยมันตัดหรือยัง ซึ่งบางทีมันค่อนข้างจะแนบกันนะคะ ช่วงจังหวะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยที่มันเพิ่งตัด เราจะดูว่าสัญญาณมันตัดยังก็มาเปิดไอ้ point line ตรงนี้ดูค่ะ แล้วก็ดูว่า เออละค่าของตัวตัวนี้ที่ดูว่ามันมันตัดขึ้นไปแล้วหรือยังนะคะ ก็เป็นการ confirm พอดูเสร็จก็ปิดออกไปค่ะ เพราะว่าอยากจะดูกราฟให้มันชัดๆมากกว่า อุ้ย โอเคนะคะ ก็สำหรับการสรุป กราฟในวันนี้ พอร์ตในวันนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราคอยติดตามกันค่ะว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงบ้าง และเราจะได้ action ต่อใน loop ต่อไปเนี่ยในช่วงโซนไหนนะคะ ลองติดตามกันค่ะ มาต่อกันที่ Streaming นะคะ เก็บราคา option กันเลย เพราะว่าตรง Order ไม่มี match นะคะ ก็ยังค้างอยู่ มาดูกันที่ราคา option วันนี้ค่ะ Strike Price ขยับลงมาที่ระดับ เจ็ดเจ็ดห้า นะคะ ในส่วนของ เอ่อ เอ ที เอ็ม นะคะ แล้ววันนี้ฝั่ง put กลับมาเขียวนะคะ เมื่อวานเป็นฝั่ง call option ที่เขียว วันนี้สลับกันนะคะ ก็โยกมาทางนี้ฝั่งนี้เขียวชัดเจนเลย และก็ยังมีนะคะ ตัวราคาที่เขามาตั้งแบบ ต่างกันมากเนี่ย สิบเอ็ด จุด เออ เห็น เห็นแบบชัดเจนเลย ถ้าเราดูตามตารางนี้นะคะ ตั้งไว้ตั้ง สิบเอ็ด contract นะคะ โอ้โห ห่างกันจริงๆค่ะ เทียบดูสิ bid สิบเอ็ด จุด คนฝั่ง offer สองร้อย จุด อย่างนี้ค่ะ นี่ อ่ะ ไม่เป็นไร เราลองดูนะ ก็มันก็ผิดปกติเนี่ย ใครมาเคาะผิดนี่แย่เลยนะคะ ไล่ลงมาดูจากข้างล่างนี้ก่อน อ่า เก็บราคากันไว้นะคะ ข้างบนนี่มีแค่นี้เองค่ะ นิดเดียว มาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่ Payoff Chart เลยดีกว่าค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ Payoff Chart ก็ยังเหมือนเดิม แต่ว่าเอาไอ้ตัว order นี้ออกก่อน ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ ทรงมันก็แบบนี้ ถ้า order ปิดถึงจะเป็นรูปเมื่อสักครู่นี้นะคะ โอ้วันนี้ไอตัว เอ็ม อาร์ Margin Requirement ไม่มีแล้วนะคะ เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลยค่ะ เพราะว่ามันคง hedge กันนะคะ สองตัวนี้ เอ่อ ถ้ามันยังเปิดค้างอยู่ก็ไม่มีอะไร maximum loss ตอนนี้ก็เป็นเท่านี้นะคะ ตัวนี้คือตัว guarantee stop loss ที่เราได้เปิดเอาไว้ค่ะ ก็อันเนี้ยย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ถ้าเกิดว่าเราเวลาเราเทรดแล้วผิดทางนะคะ ต้องทำยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับแผนการเทรดของแต่ละคนค่ะ เราต้องคิดมาก่อนแล้วว่าก่อนที่เราจะเข้าไปเทรดเนี่ย ถ้าผิดเราทำยังไงนะคะ ตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราเข้าไปเทรดหวังแต่ว่าจะกำไรอย่างเดียว ถ้าเราเข้าไปเทรดด้วยการหวังว่ามันจะกำไรอย่างเดียว หรือว่าอย่างเมื่อวานเนี่ย สมมุติยกตัวอย่างว่าถ้ามีใครที่เข้าลองไปด้วยกันนะคะ แล้วแล้วเกิดคิดว่ามันต้องขึ้นแน่เลยพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะปิดแล้วปิดได้แน่นอน พอเปิดมาวันนี้เจอตลาดเปิดแก็บลงมาอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เรา ผิดหวังนะคะ แล้วก็ ทำอะไรไม่ถูก ถ้าเราไม่ได้มีการเตรียมแผนรับมือมาก่อนนะคะ สิ่งนี้สำคัญมากๆ เพราะว่า เวลาในการเทรดนะคะ เราจะเจอกับความผันผวน ความไม่แน่นอนเหล่านี้ตลอดเวลาค่ะ การที่เราวางแผนรองรับเวลาเราผิดทางนะ มันสำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นการเตรียมตัว รับมือ mindset เพราะมันเป็นการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าเรามีการวางแผนการเทรด วางแผนการลบเนี่ยมาได้ดีแค่ไหนค่ะ ถ้าเกิดเราแผนเราเนี่ยคิดแต่ว่า ในสิ่งที่ดีนะคะ จะชนะชนะ แต่ไม่เตรียมรับมือกับเวลาที่มันผิดทางหรือสิ่งแย่ๆเลยเนี่ย มันจะทำให้พอร์ตของเราอ่ะไม่แข็งแรง คือเปราะบางมากนะคะ แน่นอนครั้งนี้เราอาจจะถูก เวลาที่เราถูกทางอ่ะมันไม่เป็นกังวลหรอกนะคะ เวลาที่ใครๆถูกทาง มันง่ายมาก เราก็แค่ปิดทำกำไรไป เราอาจจะเสียดาย เอ้ย มันไปอีกขายหมูอะไรแบบนั้นแบบนี้ เวลาถูกทางมันไม่เป็นกังวล แต่เวลาที่ผิดทางนี่สิคะ ตรงนั้นแหละเป็นบทเรียนที่พิสูจน์ทุกๆคนนะคะ ในกับทุกๆเรื่องเลยนะคะ และในการเทรดก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราสามารถจะข้ามเรื่องแย่ๆไปได้ ปรับปรุงแก้ไขได้ รับรองนะคะว่าตรงนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราประสบความสำเร็จในการเทรดนะคะ ได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ก็ฝากเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ทองคำนะคะ คืนนี้ย้ำกันก่อนเลย เวลาน่าจะสองทุ่มครึ่งนะคะ เวลาตามประเทศไทยเนี่ย ทองคำจะมีข่าวที่มันมีผลกระทบกับพวกค่าเงินนะคะ พวก non farm ข่าว non farm payroll ของทาง ยู เอส เขานะคะ ช่วงนั้นเนี่ยมันมักจะเกิดความผันผวน เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เทรดอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ เรามาวิเคราะห์ตรงที่กราฟกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นณตอนนี้และมีแนวโน้มไปทางไหนนะคะ ก็ ในหนึ่งชั่วโมงนะคะเมื่อวาน ช่วงนี้เราบอกว่ามันยืนได้สวย และก็ วันนี้เราก็ยังเห็นว่ามันยังยืนได้สวยนะคะ เมื่อช่วงเช้าอะค่ะ มันมันลงไปก่อน แล้วก็ไปยืนเส้น moving average เหมือนเดิม และเด้งขึ้นมาทำเหมือน break high ของเมื่อวานไปแล้วนะคะ คือเหมือนยกตัวสูงขึ้นค่ะ ทำว่ามันขึ้นแน่ และถ้าใครเทรดมาตลอดสัปดาห์นี้ มันคงจะมีความรู้สึกว่า เอ้ย มันขึ้นค่อนข้างขึ้นได้ตลอดทุกๆวันนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองติดตามกันดูค่ะ เพราะว่าใน time frame หนึ่งชั่วโมงนี้ยังขึ้นได้สวยอยู่ และยังยืน moving average แต่ใน time frame สี่ชั่วโมงนะคะ ตรงสี่ชั่วโมงนี้สิ มันโดน มันเป็นขาลงอยู่นะคะ ซึ่งถ้าตรงนี้ มันจะกลับไปขึ้นจริงๆนะ สมมุติมันจะขึ้นแล้วขึ้นไป new high หรืออะไรก็แล้วแต่เลยอะเดี๋ยวมันควรจะต้องขึ้นไปแรงๆ และยืนยืนได้นะคะ แล้วค่อยๆพาเส้น moving average ของใน สี่ชั่วโมงนี้ตาม หนึ่งชั่วโมงกลับขึ้นไปค่ะ เพราะว่าใน day นะคะ ใน day ตอนนี้มันเป็นขาขึ้นอยู่แล้ว ยังไม่ได้ยังไม่โดนตัดกลับเป็นขาลง และตามที่เราได้วิเคราะห์กันว่า เอ่ออยากให้มันเด้ง ตอนนี้มันก็เด้งอยู่นะคะ เด้งมาหลายวันแล้วด้วย แต่ว่ายังไม่ถึงเป้าหมายของเรานะคะ ตรงนี้ไม้ที่เรามีติดบายสองไม้ก็มีการเปลี่ยน ที พี ไว้นิดนึงนะคะ เผื่อว่า มันดีดขึ้นไปถึงตรงนั้นพอดีก็อยากจะปิดออกมาไว้ก่อนค่ะ เพราะตอนนี้ก็ยังคิดว่า คือถ้ามองนะคะยังคิดว่าขาที่มันขึ้นมาในสัปดาห์นี้เนี่ย มันดูขึ้นทุกวันก็จริง แต่ว่าถ้าเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วที่มันลงมาเนี่ย มันยังขึ้นไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่คิดว่ายังไงคืนนี้ช่วงที่ข่าวออกอ่ะน่าจะมีความผันผวนแน่นอนนะคะ มัน ไม่ถ้ามันลงก่อนมันน่าจะแบบมีสะบัดไปสะบัดมาค่ะ เดี๋ยวเราลองติดตามกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเสร็จแล้วก็อัพขึ้นไปทันก่อนช่วงสองทุ่มครึ่งเวลาไทยนะคะ เนี่ยเพราะอย่างในการเทรดทองคำนะคะ ยกตัวอย่างกันให้ฟังเลยค่ะว่าก็จะมีเพื่อนนะคะที่สอบถามเข้ามาว่าเออตอนนี้เราอ่ะดูเป็นยังไงควรซื้อหรือยังอย่างจุดตรงนี้นะ ตอนที่มันลงมาค่ะ ก็มีบอกว่าให้เพื่อนซื้อไปนะคะ ซื้อเข้าไปแต่ว่าก่อนหน้านี้เขามีซื้อทยอยซื้อซื้อซื้อมาแล้ว แต่จุดเนี้ยเราคิดว่ามันเป็นจุดที่ไม่เสียเปรียบ ก็เรียกเขาซื้อไปนะคะ ก็ซื้อเพิ่มไปซึ่งเป็นไม้แบบครึ่งหนึ่งของไม้ที่เขาปกติเขาเข้า ก่อนหน้านี้เขามีเข้าไปสองไม้แล้ว ก็เหมือนกับติดไปสองไม้แล้ว พอเข้าจุดนี้ มันก็ลงมานิดนึง เกิดกลัวนะคะ ไปขาย ไปขายเท่าทุน เพราะอะไร เขาบอกว่า เดี๋ยวมันจะลงแบบเขาคิดว่าเดี๋ยวมันจะลงต่อ เดี๋ยวค่อยไปช้อนซื้อที่มันต่ำกว่า ซึ่งจริงๆราคาที่เขาเปิดตรงนี้มันห่าง มันดีกว่าตรงสองไม้ที่เขาซื้อต้องเยอะแล้วนะคะ แต่เนื่องจากเขาติดมาสองไม้แล้วไง เขาก็คิดว่า กลัวจะติดเพิ่มนะคะ ซึ่งจริงๆอันนี้เข้าไปครึ่งไม้เองด้วย เข้าพอเสร็จแล้ว คราวนี้มันขึ้นมา เนี่ยขึ้นมาจุดตรงนี้นะคะ ปิดไปได้หมดเลย จริงๆ ชุดที่เขาเข้าถ้าเทียบกับเป็นราคา ยู เอส นะ ยังไม่ถึงราคาที่เขาเข้าไม้แรกนะคะ แต่ว่าในราคาทองคำไทยเนี่ย ทองแท่งเขาเทรดเป็นทองแท่งนะคะ ก็ มันได้กำไรคือทำให้เขาได้กำไรไปหมดแล้ว ก็ถือว่าปิดตรงนั้นไป แต่ไม้ตรงเนี้ยเขาปิดเท่าทุนไปเฉยเลยนะคะ ครึ่งไม้ที่ที่เราบอกว่าให้เปิดนะคะ แล้วก็มาบ่นบ่นโอ้ยรู้งี้รู้งี้อย่างนี้ นี่แหละค่ะ ก็เป็นอีกตัวอย่างนึง เพราะว่าเจอแบบนี้ประจำมากเลยนะคะ มันไม่ใช่ครั้งแรก ทุกครั้งที่มักจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะคอยบอกเสมอว่า อย่าไปนึกเสียดายนะคะ มันไม่มีใครรู้ว่าเราจะเข้าได้จุด ดีที่สุดของกราฟ เรารู้แค่ว่ามันเสี่ยงน้อย แล้วเราก็บริหารความเสี่ยง หรือว่ายอมรับความเสี่ยงให้ได้ เวลาที่เราเข้าไป ก็เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าอย่างการเทรดเนี่ยก็บอกแล้วว่า บอกก็มีแนะนำเพื่อนไปแล้วว่า ให้แบ่งไม้เข้าไป ไม่ใช่ไปเข้าตูมเดียว สมมุติว่า ถ้าไม่ได้แบ่งไม้เขาเข้าไปตูมเดียว เข้าไปสองไม้แล้วหมดแม็กเลยอย่างเงี้ย ก็ทำให้เราติดได้ แต่นี่คือมีการแบ่งไม้แล้วว่าเข้าได้แปดครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละโซนเนี่ยเข้าไปแปดโซน มันก็ห่างกันได้ มันก็ผิดทางไปได้ตั้งหลายโซน แล้วว่าถ้าเกิดว่าเราผิดทางในแต่ละระหว่างโซนเนี่ยมันก็มีการเหวี่ยงมีการสะบัดให้เราเก็บ cash flow เก็บกำไรมาชดเชยไม้ที่เราติดได้อยู่แล้วนะคะ ก็นี้เป็นการยกตัวอย่างที่จะอยากจะมาเล่ามาแชร์ให้ฟังค่ะ เผื่อใครจะเอาไปใช้เป็นไอเดียในการเทรดได้ หรือว่าไปเป็นข้อคิดนะคะ เวลาที่เราจะเข้าจะออกอย่าไปคิดว่าเราจะเสียดายหรือว่ารู้งี้ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเราวางแผนมาดีแล้วทำไปตามแผนเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีหรอกที่จะดีในทุกครั้ง ให้เราเข้าใจว่าเออแผนเราเป็นแบบนี้พอใจในสิ่งที่เราทำได้ อันนั้นคือสำคัญที่สุดนะคะ โอเคนะคะ บันทึกการเทรดในวันนี้ก็คงจะขอจบลงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะรีบไปตัดต่อคลิปนะคะ จะได้อัพให้ทันสำหรับคืนนี้ และเราจะได้มาคอยติดตามความผันผวนของตลาดทองคำกันนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ